มาเจอกันที่สวนผักเหมือนเดิมครับผม ก็จะอยู่ที่หน้าห้องนวดนะครับ มองไปก็จะเห็นห้องนวดเลย นี่ วันนี้แดดจ้าเลยนะครับ แดดจ้าเลยวันนี้ครับ <coughs> ตัวเต็มที่นะครับ เต็มวัยแล้วนะ เดี๋ยวครับ ตัวเต็มที่แล้วครับผม ดูพอดครับ พอด พอด นี่ สวยครับ สวย นี่ครับ 20 วันนะครับ 20 วัน 20 วันเท่านั้นเองครับ สวยมากครับ เดี๋ยววันที่ 1 นี้เปิดร้านนะครับ รับรองครับ ผู้ป่วยที่มารักษาที่นี่นะครับ ได้เห็นแน่นอนครับผม ได้เห็นกันแน่นอนครับ ได้เห็นกันแน่นอน นี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่เป็นห้องพักนะครับ นี่เป็นห้องพัก ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนวด ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนวดนะครับ ออกจากห้องนวดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าไปในห้องนี้นะครับ ทำการประคบน้ำแข็ง จะมีผู้ช่วยหมอนะครับ เข้าไปบอกอาการนะครับ ว่าเป็นอะไรอะไรบ้างนะครับ เป็นกี่จุดกี่จุดเส้น เป็นกี่เส้นนะครับ แล้วก็ประคบน้ำแข็ง 45 นาทีนะครับ แต่ก่อนจะเข้าห้องนะครับ ที่ผู้ป่วยที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะทำประวัติตรงนี้ก่อนนะครับ ทำประวัติตรงนี้ก่อนว่ามาจากไหนนะครับ มาจากจังหวัดอะไร เป็นอะไรมานะครับ เป็นมากี่ปี อายุเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ มีโรคประจำตัวไหมนะครับ ก็จะทำประวัติกันตรงนี้นะครับ ก็จะนั่งรอคิวกัน จะมีเก้าอี้ มีน้ำดื่มให้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็จะรอคิวเข้าห้องนวด เข้าห้องนวดเสร็จก็เหมือนที่ผมบอก ก็ไปประคบน้ำแข็ง ประคบน้ำแข็งในห้องนี้นะครับ บางท่านที่มีอาการหนักต้องอยู่รักษาต่อ ก็จะมีห้องพักให้อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ติดต่อเจ้าพนักงานนะครับ ก็จะจัดที่นอนให้นะครับ จัดที่นอนหมอนมุ้งให้นะครับ ผ้าห่ม เตียงนอนครับผม ข้างในก็จะมีพัดลมนะครับ เตียงนอนคนละเตียง พัดลมคนละตัว แล้วก็เป็นห้องแอร์ด้วยนะครับ เสื้อผ้าก็ ถ้าไม่ได้เตรียมมาแบบฉุกเฉินไม่คิดว่าที่จะนอนนะครับไม่ได้คิดว่าที่จะนอนที่นี่นะครับ เราก็มีให้นะครับ มีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนครับผม มีเสื้อผ้าให้เปลี่ยน ทางทีมงานจะหาให้นะครับ นี่ครับก็เป็นคร่าวๆนะครับ เป็นความรู้นะครับ เป็นสาระคร่าวๆเก็บความรู้คร่าวๆนะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ถ้า เพื่อความละเอียดนะครับ ก็สามารถโทรมาได้เลย สามารถโทรมาที่เบอร์ 0803336761 นะครับ จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนหรือว่าทักเข้ามาที่ เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศ สามารถทักกันเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ก็จะเปิดเพจตามปกตินะครับ อีกสักพักก็คงจะเปิดนะครับ ก็เพิ่งทานข้าวเสร็จนะครับ จะเดินผ่านสวนรุ่นผัก สวยๆก็ไม่ได้ครับอดไม่ได้ครับ นี่ดูความสวยงาม ชึบแล้วนะครับ มองไปเนี่ยไม่เห็นฝากล่องเลยนะครับ เห็นฝากล่องแล้วนะเป็นบางส่วนนะครับ นี่ อันนี้แดดจ้าแล้วนะครับ แดดจ้าแล้วครับ ตอนนั้นก็เป็นตัวเล็กนะครับเห็นขาวๆนะครับ เป็นตัวเล็กรุ่นน้องครับรุ่นจิ๋ว มีหลายรุ่นด้วยกันครับมีหลายรุ่นด้วยกัน มีหลายรุ่นด้วยกันครับ โอ้นครับขยับขยายเต็มที่ครับ ขยับขยายเต็มที่ครับ ได้ทุกส่วนครับผมนี่ไม่ใช่มีดีแค่รักษาคนครับ ปลูกผักเราก็เป็นครับ นี่ทำได้ครับ สวยงาม วันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งนี่ เตรียมไว้รอนะครับ เตรียมไว้รอผู้ป่วยเลย ผู้ป่วยที่จะมาวันที่หนึ่งครับ จะได้มาเซลฟี่กัน จะได้มาเซลฟี่กันนะครับ บางท่านก็จะเข้ามาเนี่ยจับผักขึ้นมานะครับถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย มากับเพื่อนนะครับ เพื่อนถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยนะครับ จับผักขึ้นโชว์นะครับ แล้วก็ส่งไปอวดกันนะครับอวดเพื่อนๆนะครับ ส่งไปอวดเพื่อนๆอยู่ทางบ้านนะครับ เก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ ประมาณนี้ครับบรรยากาศนะครับเงาๆหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดร้านนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง ที่หนึ่งเราเจอกันแน่นอนครับ วันที่หนึ่งเรามาเจอกันแน่นอน ได้เจอกับผมแน่นอนนะครับ สำหรับ อาจจะเห็นผมในเพจแล้วนะครับ อาจจะเห็นผมในเพจแล้วนะครับ จะเห็นผมในเพจ อาจจะเห็นผมในเพจแล้วนะครับ นี่ก็มีร่องรอยการเก็บแล้วนะครับ เก็บออกไปบ้างแล้วนะครับ ที่เห็นรูว่างๆ นะครับ เห็นว่างๆ นี้นะครับ เก็บไปเมื่อวานนี้นะครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มมีออเดอร์สั่งเข้ามาแล้วนะครับ ก็ต้องเก็บครับ ถ้าสั่งเข้ามานะครับ พี่ปูก็ออกไปส่งเมื่อวานนี้นะครับผม ออกไปส่งเมื่อวานนี้เองนะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศของเรานะครับ บรรยากาศสบายๆ ครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับผม ธรรมชาติครับ ธรรมชาติ ร่มรื่นครับ จะประมาณนี้ครับผม สวยงามไหม ผักก็สวยนะครับ คุณหมอก็เก่งครับ ก็สวย คุณหมอก็เก่ง นี่ สวยงามเลยทีเดียว จะเป็นรูโบเลยนะครับ เป็นรูโบเลย รูโบเลยนะครับ เข้ามาที่ห้องครับ นี่ครับ เตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อมนะครับ นี่ครับ ก็มีกาแฟนะครับ แล้วก็นี่ครับ หน้าเพจจะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าเพจจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ถ้าเห็นหน้าเพจแบบนี้นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเห็นหน้าเพจอย่างนี้ ทักเข้ามาก็จะมีทีมงานแอดมินนะครับ คอยให้รายละเอียดต่างๆ นะครับผม หน้าเพจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศครับผม ที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับ หน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าร้านนวดนะครับ ที่หน้าห้องนะครับ ที่เห็นในต้นคลิปนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย เป็นลักษณะแบบนี้เลยครับผม ซึ่งในเพจนะครับก็จะมีวิธีการนะครับ วิธีการสอนนะครับ สอนให้ยืดเส้นด้วยนะครับดูดีๆครับ นี่เห็นไหมครับก็จะมีท่ายืดเส้นให้ด้วย นี่สามารถทำอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับ เปิดดูได้เลยนะครับ เปิดดูได้เลยนี่ครับ เปิดตามนี้ได้เลยนะครับก็จะมีท่ายืดเส้นให้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นพี่กิ่งกับพี่ดาวนะครับสอนท่ายืดเส้น แต่ถ้ามารักษาตัวอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะได้ทำกันทุกวันนะครับ ช่วงบ่ายหรือไม่ก็ซ่อมตัวเองนะครับสำหรับคนที่ขยันนะครับสำหรับคนที่ขยันถ้าทำได้ก็ทำครับ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดนะครับทำมากๆก็จะอักเสบนะครับต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ
เดินแบบนี้กันทุกวันวันละ30ตอนนี้แกก็เริ่มได้แล้วค่ะ แต่ว่าความมั่นใจ
อันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
แก
อาจจะคุ้นๆหน้าคุ้นตากันนะครับไอ้หมอนี่เป็นใครนะครับ
มากแล้ว สามารถใช้งานได้
ไอ้หมอนี่มันเป็นใครนะครับ
ยกแข้งยกขาได้ดีค่ะ แต่ขาขวา
ไอ้หมอนี่มันเป็นใครวะนะครับ
ติดอยู่ที่ขาขวา ที่แกยังพยายามที่จะยก แต่ก็ยกได้แล้วนะคะแต่ว่าพยายามที่จะให้มันดีกว่านี้นะคะ
จะคุ้นหน้าคุ้นตากันครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามพี่เป้มาตลอด คนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากเลยค่ะ
ฝึกเดินครับฝึกเดิน
เป็นกำลังใจให้พี่เป้ได้ดีมาก แล้วแกก็มีกำลังใจมากๆเลยค่ะ
กำลังหัดเดินนะครับ ที่เห็นในคลิปนะครับ ก็จะเป็นรูอย่างนี้นะครับไว้ฝึกเดินนะครับ
ไม่มีย่อท้อเลย เรากายภาพที่นี่ทุกวัน จะทำจนกว่าแกจะเดิน
นี่ จะประมาณนี้นะครับ
แบบคนปกติได้เลยค่ะ
แล้วก็จะบำบัดไปด้วยรักษาไปด้วยนะครับ
เหนื่อยไหมพี่เป้
ไม่ใช่ว่าเข้ามารักษาครั้งเดียวแล้วหายนะครับไม่ใช่ครับถ้าอยู่นี่ก็ต้องมีการบำบัดกันแล้วครับ
ยังไม่เหนื่อย รู้สึกขาอ่อนแรงไหมคะ
นี่ก็ได้ดูกันไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ